สวัสดีค่ะ พี่น้องทุกผู้ทุกคนด้วยจ้ามาเจอกันอีกแล้วค่ะ จากช่องปูนา ยู เอส เอ Channel นะคะ ก็หวังว่าเพื่อนๆทุกท่านคงจะสบายดีนะคะสำหรับปูนาก็สบายดีค่ะพี่น้องอยู่ดีมีสุขค่ะอยู่อเมริกาอยู่ดีมีสุขนะคะ สำหรับมื้อนี้นะครับ มีเรื่องอีหยังสิมาเว้านะคะ เกี่ยวกับนะคะ การใช้ชีวิตคู่พี่น้องการใช้ชีวิตคู่ว่า จากประสบการณ์ตรงของปูนานะว่าการใช้ชีวิตคู่นี้จะทำยังไงถึงจะมัดใจสามีนะคะ เอาอันแท้จากประสบการณ์ตรงจาก เมียฝรั่งนะคะ อเมริกานะคะ มา เล่าสู่กันฟังนะคะ ก่อนติดตามก็อย่าลืมนะคะ ก่อนจะไปติดตามพร้อมๆกันก็อย่าลืมฝากกดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของช่องปูนา ยู เอส เอ นะคะสำหรับท่านที่กดติดตามแล้วปูนาก็ขอบคุณเป็นอย่างยิ่งนะคะ เดี๋ยวมาเจอกันค่ะว่าการมัดใจสามีนี้ มีอะไรมั่งนะคะ
ค่ะ สวัสดีค่ะปาปูนา ยู เอส เอ นะ
วันนี้นะคะปูนาก็จะมานำเสนอนะคะขั้นตอนเกี่ยวกับการใช้ชีวิตคู่มาให้ฟังกันนะคะว่า จะเป็นแฟนคนไทยหรือว่าแฟนฝรั่งต่างชาติก็ต้องอาศัยความรักความเข้าใจต่อกันให้มากๆกับพี่น้องจ๋าเพื่อความรักที่ยืนยาวนะคะแล้วก็การใช้ที่ชีวิตที่ อย่างมีความสุขนะคะร่วมกันนะคะมาดู ขั้นตอนแรกนะคะคือขั้นตอนการใช้ชีวิตคู่ที่ดีนะคะ คือหนึ่งนะคะมันจะมีอยู่สิบขั้นตอนนะคะฟังนะคะหนึ่งเป็นของตัวเองนะคะคือเป็นตัวของตัวเองนะคะและยอมรับในสิ่งที่ เขาเป็นนะคะอย่าพยายามเปลี่ยนนะคะสามีเรานะคะให้เป็นสิ่งที่เขาไม่ไม่ได้เป็นนะคะ เพราะว่า แฟนเราอาจจะไม่ได้หล่อเหมือนนายแบบนะคะ ขอให้รักในสิ่งที่ คนรักของเราคือสามีเราเป็นนะคะยังมีอีกหลายสิ่งหลายอย่างค่ะพี่น้องในมากมายในตัวสามีเรานะคะซึ่งมากกว่าสิ่งภายนอกที่ที่ตาของเรามองไม่เห็นนะคะ อันที่สองนะคะจำไว้อันที่แรกเนี่ยเป็นของตัวเองนะคะแล้วก็จะพยายามไปเปลี่ยนนะคะเขาเป็นยังไงก็ขอให้เขาเป็นอย่างนั้นนะคะอันที่สองนะคะมีอะไรนี่ก็ต้องพูดกันนะคะมีอะไรนี่ต้องพูดกันสำหรับ คือยังไงคืออาจจะไม่เข้าใจว่าทำไมต้องพูดต้องเล่าเรื่องทุกอย่างนะคะซึ่งบางทีนะคะ เราอาจจะคิดว่ามันไร้สาระนะคะซึ่งแตกต่างนะคะ คือผู้ชายนี้เขาอาจจะไม่พูดมากนะว่าคือมันแตกต่างจากผู้หญิงนะคะอย่ามานะคะมามั่งมานั่ง มั่ว มานั่งเขาเรียกอย่ามั่วนั่งเดาความรู้สึกของอีกฝ่ายนะคะแต่ให้เรียนรู้ที่จะพูดและก็แสดงออกนะคะว่าคุณรู้สึกอย่างไรเพื่อที่จะให้อีกฝ่ายเข้าใจว่า คุณกำลังรู้สึกอะไรต้องการอะไรทำไมถึงอารมณ์ไม่ดีนะคะหรือแม้แต่ วันที่แบบว่าเฮาอารมณ์บ่ดีนะคะ เป็นเพราะอะไรเนี่ยเมื่อเมื่ออัน เฮาบ่ต้องการหรือหยุดที่จะถ่ายทอดบอกเล่าความรู้สึกของเฮานี่ไปให้กับอีกฝ่ายได้รับฟังเนี่ยนั่นเป็นเป็นจุดเริ่มต้นของการสิ้นสุดความรักนะคะ จำไว้นะคะมีอะไรเราต้องพูดกันนะคะอย่าไปเก็บนะคะแล้วก็อันที่สามนี่สำคัญมากนะคะ เราต้องหาเวลาทำกิจกรรมร่วมกันข้อนี้ง่ายมากนะคะหากหากิจกรรมอะไรก็ได้นะคะตามที่เราชอบนะคะแล้วก็สามารถทำด้วยกันอย่างมีความสุขนะคะคือสามีเราอยากไปทำอะไรเราต้องไปทำกับเขาอย่าไปขัดนะคะคือกระทำร่วมกันนะคะอาจจะนั่งดูทีวีนะคะหรือว่าเดิน เล่นจูงมือกันนะคะในห้างห้างสรรพสินค้าหรือสวนสาธารณะตาม แต่รสนิยมของเราทั้งสองคนนะคะแล้วก็ต้องรู้จักเอาใจเขามาใส่ใจเรานะคะหรือว่าเรียกว่าเอาใจใส่ซึ่งกันและกันนะคะโดยเฉพาะนะคะ การนั่งนะคะดูฟุตบอลถ้าสามีเราชอบนั่งดูฟุตบอลเราก็ต้องนั่งดูกับเขานะคะรายการโปรดของสามีเรานะคะอย่าไปขัดเขาอยากดูอะไรเราก็ดูตามนะคะคือ คือทำอะไรอะไรก็ร่วมกันนะคะแล้วก็เปลี่ยนบรรยากาศมั่งนะคะว่าไม่ใช่ว่าตัวเองอยากดูอันนี้ก็ไปสามีอยากดูอันนี้ไปขัดกันอันนี้มันก็ไปด้วยกันไม่ได้นะคะส่วนนะคะอ่าหรืออาจจะไปเดินช้อปปิ้งนะคะนะคะเป็นเพื่อนนะคะแฟนอยากไปช้อปปิ้งเราก็ไปช้อปปิ้งกับเขานะคะ อ่าแทนที่จะให้สามีไปช้อปปิ้งคนเดียวนะคะเราก็ไปกับเขาอันนี้มันก็เป็นการทำกิจกรรมร่วมกันนะคะ แล้วก็ การเขาเรียกอะไรการ การเอาใจใส่ซึ่งกันนี่และกันนี่นะคะ คือคือคืออาจจะทำให้แบบว่าเรา คล้ายๆกับการทำอะไรร่วมกันหรือว่าเอาใจใส่ซึ่งกันและกันเนี่ยมันเป็นการใช้เวลานะคะ ร่วมกับนะคะสาแฟนของเรานั่นอาจเป็นสัญญาอันตรายนะคะถ้าเราไม่ไปทำร่วมกันนะคะคือปล่อยให้เขาไปคนเดียวเราก็ไปคนเดียวต่างคนต่างไปคือ ไม่ได้แบบว่า ทำกิจกรรมร่วมกันนะคะ อันนี้มันอาจจะเป็นสัญญาอันตรายนะ เป็นสัญญาอันตรายบ่งบอกว่าความสัมพันธ์นะคะของเรานะคะ สามีภรรยานี้มีการสั่นคลอนนะคะ เพราะว่าถ้าเราสามีภรรยานะคะ มีความรักมีอะไรกันนี้เราต้องทำกิจกรรมร่วมกันนี่มันเป็นสิ่งสำคัญนะคะ แล้วก็สี่นะคะ จำไว้นะคะ ต้อง ทำกิจกรรมร่วมกันนี่เป็นสิ่งสำคัญสี่นี่คือพบกันครึ่งทาง ถ้าหากแฟนเรานะคะ กล้าที่จะโยนเสื้อตัวโปรดขาดๆนะคะ เก่าๆแต่ แบบว่าคือแฟนเรานี่ชอบใส่เสื้อขาดๆแต่เราขัดหูขัดตาแล้วไปโยนของเขาทิ้งอะไรอย่างนี้นะคะ คือเราไม่ชอบนะคะ เขาอาจจะโกรธนะคะ คือแบบคือเขาชอบของเขาคือเราอย่าไปพยายามนะคะ ทำอะไรที่เขาชอบแล้วเราไป โยนของเขาทิ้งหรือไปทำอะไรที่เขาไม่ชอบให้เขาไม่พอใจนี่นะคะมันมันเขาเรียกอะไรมันทำให้ ควรคุณนะคะก็ไม่ควรจะไปโกรธถ้าเขาขอร้องนะคะก็บอกว่าอย่าไปทำถ้าก็บอกว่าอย่าไปโยนของฉันทิ้งนะคะแต่คุณก็ยังดื้อดึงไปโยนของทิ้งถ้าถ้านะคะ ไปทำอะไร ไม่ควรทำอะไรให้เขาโกรธนะคะคือ ควรจะ ถ้าเขา ชอบใส่ก็ปล่อยให้เขาไปนะคะแล้วก็ให้เขาทำตามความต้องการของเขานะคะคือเพียงแต่เราดูแลนะคะทำความสะอาดซักให้เขาเขาอยากใส่ก็ปล่อยให้ไปนะคะมันจะทำให้ความสัมพันธ์และสมดุลแน่นอนต้องประกอบไปด้วยการ ให้และการยอมรับเพราะฉะนั้นต้องเรียนรู้ที่จะพบกันคนละครึ่งทางนะคะอันนี้สำคัญนะคะแล้วก็แสดงความรักของเรานะคะให้เขารู้นะคะ ลองซื้อของอะไรมาให้ที่เขาชอบนะคะพวกอะไรก็ตามที่เขาชอบเราก็ซื้อมาฝากมาให้เขาอย่างสม่ำเสมอนะคะหรือไม่ไม่ว่าเราจะ คบกันมาห้าปีสิบปีอยู่ด้วยกันมาสิบปีนะคะ มันก็จะทำให้เรามีความรู้สึกดีๆนะคะไม่ใช่ว่า ของอะไรแพงๆนะของอะไรที่ เล็กน้อยที่คุณค่าเล็กน้อยไอ้ไอ้ราคาน้อยๆแต่มันมีคุณค่าทั้งจิตใจนะคะมันคือมันหมายถึงว่ามันทำให้เขารู้สึกดีนะคะได้แสดงถึงความรักแก่ คนรักเราอย่างสม่ำเสมอนี่เป็นการบริหารความสัมพันธ์ของเรานะคะสามีภรรยาไม่ว่าจะคบกันนานนะคะแค่ไหนนะก็หัดเอาใจใส่สิ่งเล็กๆน้อยๆนะคะอย่ามองข้ามนะคะเพราะว่าการแสดงออกอย่างนี้มันทำให้เขาคิดว่าเราเอา เราเอาใจใส่เขานะคะอาจจะเป็นเรื่องนะคะอ่านหรือว่าการไม่สบายนะคะขนมที่เขาชอบนะคะหรือสีที่เขาโปรดนะคะ สิ่งเหล่านี้นะคะรับรองว่าถ้าเราทำเป็นประจำความรักของเราก็จะชุ่มชื่นนะคะจนใครๆอิจฉานะคะ ที่และข้อข้อหกนะให้เกียรติซึ่งกันและกันนะคะ นี่สำคัญนะคะ ให้เกียรติซึ่งกันและกันนะคะ หยุดล้อเล่นหัวเราะเยาะปมด้อยหรือข้อบกพร่องในตัวเขานะคะ หากเป็นสิ่งที่ เราเคยชินนะคะ ลองไตร่ตรองดูว่า เขา นะ อาจจะคิดว่าเราอาจจะคิดว่ามันเป็นเรื่องตลก แต่ว่าเขาอาจจะเป็นเรื่องซีเรียส เขาอาจจะทำให้เขามีความเป็นปมด้อยในได้นะคะ อย่าไปล้อเลียน อย่าไปทำอะไรให้ตัว แบบว่า หัวเราะเยาะนะคะ คือให้เกียรติซึ่งกันและกันนะคะ อย่าไปว่าเขาโอ๊ยตัวเตี้ย โอ๊ยเธออ้วนไปนะคะ โอ๊ยเธอ หน้าตาเธอวันนี้ไม่ลงไม่หล่อก็อย่าไปว่านะคะ เพราะว่าการให้เกียรตินี่สำคัญนะคะ ถึงเขาจะไม่หล่อหรือเขาอาจจะอ้วนตาเตี้ยอะไรเงี้ยมันก็สามีเรายอเข้าไปด้วยยอสามียอเข้าไปเถอะ พูดคำหวานๆอุ้ยเธอเนี่ยเป็นสามีอ่า ที่ดีอันดับหนึ่งของในโลกนี้คือเป็นคนดีเหลือเกินหาไม่ได้แล้วสามีอย่างเกินรับรองเลยเขาจะให้คุณทุกสิ่งทุกอย่างนะคะนี่คือการให้เกียรติซึ่งกันและกันนะคะแล้วก็แคร์ความรู้สึกซึ่งกันและกันและนะคะมันจะทำให้เรา มีความรักที่ยืดยาวนะคะแล้วก็ ลืมนะคะความหลังนะคะอย่าพูดถึงความหลังนะคะ ไม่มีใครหรอกที่จะอยากอยากพูดถึงเรื่อง เรื่องที่เศร้าหรือเรื่องที่ผิดพลาดในอดีตของตัวเองนะคะรู้จักให้อภัยและก็เลิกคุยนะคะข้อผิดพลาดของกันและกันนะคะให้อดีตเป็นเพียงที่ผ่านไปสิ่งที่สำคัญที่สุดคือปัจจุบันสำคัญมากกว่านะคะแล้วก็เลิกนิสัยอิจฉานะคะ เราพนันได้ว่าทุกคนมีความรู้สึกไม่ปลอดภัยนะคะและระแวงในช่วงต้นของความสัมพันธ์แต่อย่าเปลี่ยนความรู้สึกไม่ปลอดภัยและระแวงมาเป็นความอิจฉาวิธีทดสอบว่าเราอิจฉานะคะก็คือ เราเริ่มตรวจสอบกระเป๋าสตางค์โทรศัพท์นะคะส่วนตัวของเขานั่นแหละใช่เลยคือเรากำลังระแวงเขาอยู่ความอิจฉานะคะ หรือความขี้หึงก็เหมือนกับยาพิษที่ค่อยๆทำลายความรักนะคะและความสัมพันธ์ของเรานะคะไปทีละเล็กน้อยๆนะคะโดยที่เราไม่รู้ตัวนะคะเพราะฉะนั้นนะคะจงเชื่อมั่นในตัวในกลัวหวงสามีสามีของเรานะคะความรักจะต้องมีความมั่นใจเป็นพื้นฐานนะคะก็อย่าไป ละ ล้วงแล้วอะไรเขามากนะคะคือ เลิกนิสัยอิจฉาของเรานะคะคือปล่อยให้มัน เป็นไปตามธรรมชาตินะเขาจะให้เกียรติเรานะคะแล้วก็ฝึกเป็นคนรักษาคำพูดถ้าคือ อย่าผิดนัดคือทำอะไรก็ทำตามสัญญาถึงเวลาแล้วต้องจับเข่าคุยกันนะคะให้รู้เรื่องหากคิดว่าจะ คิดว่านะคะสามีนะคะ คนที่เรารักนะคะ คิดว่าจะคุณเรียกคิดว่าจะ คุณคิดว่าจะ คุณจะมีคนรักหรือคุณควรจะให้ความสำคัญแก่คนรักของของคุณหรือสามีเรานี่นะคะพยายามจะทำให้เขาผิดหวังนะคะต้อง รักษาคำพูดนะคะ แล้วก็หากเป็นเรื่องที่ไม่สุดวิสัยจริงๆเพราะมันทำให้เขารู้สึกแย่นะคะเมื่อ สามีของเราต้องการทำตามสัญญาก็อย่านะคะคือไม่สามารถทำตามสัญญาก็อย่าสัญญาเพราะว่าเมื่อไหร่ที่ก็ตามที่สามีของเรานะคะเริ่มที่จะรู้สึกว่าเขาไม่มีความสำคัญต่อเรานะคะสักเท่าไหร่นั่นอาจเป็นสัญญาณสัญญาณว่าเรานะคะได้สูญเสียเขาคนนั้นไปแล้วก็ได้นะคะแล้วก็ที่สำคัญมากนะคะอันสุดท้ายนี่สำคัญมากนะคือความซื่อสัตย์นะคะ ความซื่อสัตย์นี่นะคะต่อตนเองและสามีของเรานะคะความซื่อสัตย์ที่เราหมายถึงคือคือการอธิบายความรู้สึกของเราอย่างตรงไปตรงมาแก่สามีเรานะคะอย่าปิดบังความรู้สึกนะคะถ้าเรารู้สึกว่าเขานะคะคือถ้าเรารู้สึกว่าสามีเราทำให้เรารู้สึกเจ็บปวดหรือโกรธเคืองจงบอกสามีเราไปอย่างไม่ต้องอายถ้าหากเราไม่สามารถที่จะรักษานะคะความซื่อสัตย์ต่อสามี เราได้แล้วนะคะใครล่ะที่จะรักษาความซื่อสัตย์ด้วย ความรักคือการให้นะคะความซื่อสัตย์ซึ่งกันและกันในทางตรงกันข้ามความสัมพันธ์ที่ไม่ได้อยู่บนพื้นฐานของความซื่อสัตย์ก็อาจจะไม่ควรค่า กับความสัมพันธ์ที่เราทุ่มเทกันนะคะก็เอามาฝากกันนะคะสำหรับนะคะสิบข้อนะคะที่ ขั้นตอนที่จะ การใช้ชีวิตคู่ที่ดีและมีความสุขนะคะก็ลองเอาไปใช้กันดูนะคะสำหรับสาวๆนะคะไม่ว่าสาวๆที่แต่งงานกับคนไทยหรือว่าแต่งงานกับชาวต่างชาตินะคะว่าการปฏิบัติก่อต่อสามีเรานี่ค่ะไม่ก็ไม่แตกต่างนะคะการปฏิบัติต่อสามีไทยหรือว่าสามีชาวต่างชาตินะคะถ้าเราปฏิบัติเขา สม่ำเสมอนะคะ เขาจะไม่มีทางไปไหนนะคะก็เอามาฝากกันนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะก็อย่าลืมนะคะ ฝาก ติดตามเป็นกำลังใจให้ป้าปูนาด้วยนะคะเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะคะว่าปูนาจะเอาคลิปอะไรมานำเสนอนะคะ ฝากติดตามด้วยค่ะโอเคค่ะสวัสดีค่ะ